วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอน้ำขุ่น พร้อมใจกันจัดกิจกรรมวันดินโลก โดยจัดกิจกรรมพร้อมกัน ห้า วัด ได้แก่ วัดบ้านซำสกวยน้อย วัดบ้านหนองดุม วัดบ้านโนนสง่า วัดบ้านขี้เหล็ก และวัดบ้านตาโกย นางใจทิพย์ภาษีผล นายอำเภอน้ำขุ่น มอบหมายปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบตำบล เป็นประธานในการจัดกิจกรรมวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า World Soil Day สองพันยี่สิบสอง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย อำเภอน้ำขุ่นร่วมกันเดินรณรงค์เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนัก การรับรู้ถึงความสำคัญของวันดินโลก ภายใต้แนวคิด Where the Food Begins อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน และ Great Food from Good Soil Better Life Awareness Week ดินดี อาหารดี สุขภาพดี ชีวีมีสุข พร้อมทั้งร่วมกันประกาศเจตนารมณ์วันดินโลกที่ว่า ข้าพเจ้าจะสืบสานศาสตร์พระราชา เพื่อพัฒนาดินอย่างยั่งยืน ข้าพเจ้าจะรักษาความอุดมสมบูรณ์แห่งดิน เพื่อเป็นแหล่งสร้างอาหารที่มีคุณภาพ และข้าพเจ้า
จะต่อยอด
จะต่อยอด
ขยายผล
ขยายผล
ขับเคลื่อนเครือข่าย
ขับเคลื่อนเครือข่าย
พลังแผ่นดิน
พลังแผ่นดิน
สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
จากนั้นอำเภอน้ำขุ่นได้ดำเนินกิจกรรมปลูกพืชผักสมุนไพรและผักสวนครัวภายในวัด ปลูกพืชผักสวนครัวบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองให้กับครัวเรือนยากจน และยังมีกิจกรรมไถกลบตอฟาง หว่านปอเทือง และหว่านถั่วพร้า ในการนี้นายไทยศรีสิทธิ์ พนักงานอำเภอน้ำขุ่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย อีกทั้งอำเภอน้ำขุ่นได้จัดกิจกรรมตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนร่วมกันทำบุญตักบาตร รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น และยังมีการแบ่งปันข้าวสารอาหารแห้งให้กับครัวเรือนยากจนภายในหมู่บ้านชุมชนนั้นๆ โดยการบูรณาการร่วมกัน ระหว่าง บ้าน วัด รัฐ และโรงเรียน